แบบจงใจแบบให้เขายิงอ่ะนั่นแหละ
ก็เลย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 
คุยกูนึกว่าคนพิการยิงไอ้สัตว์
เมื่อกี้ถ้าเอฟมาน่าจะดีกว่านี้เยอะเลย
เออไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนชิบหายไอ้เหี้ยไรประโยชน์จัดไอ้สัตว์มึงยุบแคนไปเลยนะไอ้หน้า
ครับอะไรครับวะ มีเพลงเขาเปล่าไอ้สัตว์
ถ้ามันถ้ามันได้ครับพ่อ
เอาไหมล่ะ
แม่งเตะ
<laughs>
อะไรที่นี่ตั้งแคนอะไรอ่ะชื่อแคนอะไรเนี่ย ไอ้หน้าเหี้ย พี เอฟ อยู่จะดีกว่า
อืม
ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
รีบกดไปหน่อย
ไปเปรียบเทียบเนี่ยเหี้ยคนละชั้นกันว่ะ
กดเลย
แป๊บนึงผม แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมีมีใครจะแทนปะผมขออันนี้บ้าง
มีที่ไหนล่ะไม่มีหรอกเรื่องกันติดตาท้ายแล้วเนี่ยจะไปนอนแล้วเนี่ย
เฮ้ยกะ ตาท้ายเนี่ยชนะเราไปเลยตาท้าย
แพ้ก็ไปเหมือนกันอ่ะ <laughs> ง่วง
เออ แต่เราชนะเยอะกว่า
ง่วงชิบหาย
เราชนะมาเยอะกว่าแค่นั้นแหละ
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูกลางให้เฮ้ย ไม่มีใครดูเอเลยเหรอเฮ้ย
ผมดูเอ
โอ้โหแม่งมุ่งไปบีหมดเลยเฮียดูคนเดียวเหรอ
ผมผมเองผมเองผมเอง ขอแค่ไว้ใจ
ไม่มันมุ่งไปหมดเลยไปไปดูห้องนอนหน่อยนะพี่ห้องนอนอ่ะ โอ้โหมุ่งหมดเลยเฮียเอ้ย มุ่งทะยานสู่บี
ห้องนอนมานะ
เดี๋ยวไปอย่าไปช่วย เอ็กเข้าไป
โอ้ย ได้ตัดได้ตัวเดียว
กลางมากลางมากลางมาถังขยะกลาง ถังขยะกลางมีนะระวังนะเอฟ ถังขยะกลางดันมาแล้วถังขยะกลางดันมาแล้วเอฟ ถังขยะกลางตาย เดี๋ยวกูจะรับให้ดูไอ้สัตว์
เฮ้ยห้องนอนห้องนอนห้องนอนสะพานสะพาน
สะพานเหรอ
ห้องนอนสะพานเชื่อมอ่ะ
ยังไม่ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลย
พี่ทายทำอะไรอ่ะ
กระโดดเลยให้กระโดดดูอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับให้รู้จักเลยว่ารับยังไงอ่ะเหี้ย
อยู่ซ้ายมือเนี่ยเฮ้ยเอ้ยอยู่ในห้องนอนเนี่ย ห้องนอนห้องนอนแล้ว
อยู่ห้องนอน
สวย
บอกได้ไงกูฟังเสียงแต่เสียงกูก็ฟังได้แต่กูแค่รำคาญเสียงปืน
ดังที่ผ่ายบาเลต
เออรำคาญเสียงปืนไอ้เหี้ย
ให้พี่รอตัดเชื่อมนะ
เริ่ม เปิด เฮ้ยสะพาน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 ห้องนอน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 มาดูห้องนอนไหม
เจนเจนดูดูออฟหน่อย
ห้องนอนพี่ห้องนอนมาระวัง เอ็กเอ็กอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยอย่าผมปล่อยผมพี่อย่าผมดูขาด
เอออย่าอย่าปล่อยปล่อยพี่พี่ดูห้องนอนไปห้องนอนเต็มเลยเนี่ยห้องนอนมาสแนปยิงตรงกลางอยู่เนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยอเล็ก
โอเค
เล่นไม่ไหวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวตาท้าย
เป็นที่อะไรเองในตาท้ายแล้วเนี่ย
ทนก่อนทนก่อน
ผมปวดหัว
ทนก่อนเอ็กตาท้ายแล้วเอ็ก
เดี๋ยวขอนอนพักพรุ่งนี้เย็นๆก่อนต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พักยาวเลยนะขอตาท้ายก่อน
เออ ตาท้ายเอ็กน้องตาท้ายเลย
ห้องนอนห้องนอนห้องนอน
น้องน้องน้องสองตัวเลย ตาท้ายเนี่ยพักเล่า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยตรงนั้นไม่มีใครดูเลย
มีนะมีนะพอมีนะ
พี่พี่ถอยดูกลางก็ได้นะพี่ มีคน
กลางคาดกลางคาด เฮ้ยกลาง
กลางขาดไอ้เหี้ยกูเชื่อเลย
เฮ้ยมัน แต่
อยู่ตรงไหนมั่งอยู่ตรงไหนมั่งบอกหน่อยตรงไหนมั่งนะ
กลางกลางกลับไปบีไปบีตัวหนึ่งแล้ว
ไปบีแล้วตัว
เข้าบีตัวหนึ่งนะเข้าบีตัวหนึ่ง
กลางตัวนี้
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งออกมาก่อน
กลางขึ้นเชื่อมมาแล้วกลางขึ้นเชื่อมมาแล้ว เอาไปหนีเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ขอตำแหน่งหน่อยด้วย
ซ้ายมือพี่ใครได้ถ่ายน้องแล้วซ้ายมือ
ได้พี่พี่แต่แต่น่ะ
โอ้กูเออกูเอ้ยเอ้ยอ้อมอ้อมอ้อมหลังมาตัวนึงนะหลังหลังมาตัวนึง
แต่เต็มเลย เก่งเก่ง
เฮ้ยมาโคค้าง
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เสียไม่น่าเสียวินไม่น่าเสียวิน
ใช่ใช่ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันมีเจ็ดคนด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยเราโดนได้ไงเนี่ย
ไม่น่าไปไปล่ามันกันเมื่อกี้
ได้ไง
อยู่อยู่เฉยได้อยู่เฉยได้ระวังกลางนะกลางกระโดดสแนปอยู่นะระวัง <coughs> ใครไปอีกหรือว่าไอ้เหี้ยตีใหญ่เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่พี่พี่ดูห้องนอนให้หน่อยได้ไหมพี่
ใครได้เหี้ยเลยเนี่ย
<laughs>
กูไม่อยากรู้เลยไอ้สัส
ตัดเชื่อมนะ
โอ้ยเหี้ยโดนหมดอีกไอ้สัตว์เลยอะไรเนี่ย ถ้ารู้ว่าสแนปไม่ได้ก็ไม่ต้องสแนปยิงกับมัน
เออบอกให้ดักเอามึงจะไปฝืนสแนปก็ติดลบฟรี
เราดักเอาดีกว่าเราดักเอาดีกว่าเอาชัวร์ กลางมากลางมาตัวหนึ่ง
ๆพี่ยังรอดัก พี่ยังรอดักกันเลย
เล่นเรารับไปเลยมันยังไงก็ต้องดันมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่มันต้องดันอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันไม่ดันมันก็
วางบอมต้องเล่นใจเย็นใจร้อนก็แพ้ดิ
กลางกลางสองตัวกลางสองตัวกลางตัวหนึ่งอยู่ตรงบ้านเหรอบ้านไหนเนี่ย
ไอ้นี่มานี่มานะ ไอ้ทางห้องนอนอ่ะ
เชื่อมเชื่อม
ห้องน้ำไอ้เหี้ยห้องน้ำห้องนอนนอน
เอ้ย
กลางกลางมีอยู่นะ ระวังเชื่อมระวังเชื่อมเข้าบีนะระวังเชื่อมเข้าบีนะ
ไม่ไม่อย่าอย่าซ้อนตรงนี้ก็ส่องตัวดิ
ระวังเชื่อมเข้าบีนะใครอยู่ในบีระวังเชื่อมเข้าบีนะ มันมาสแนปยิงกับข้าอยู่เนี่ย
ไม่มาแล้วมาแล้วห้องนอน
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเข้าเออะบีหรือบีวะ
เอ้ย บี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 ไปช่วยบีดิ
ไอ้เหี้ย ที่วางที่วางบีแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ย เข้าบานเลยสัตว์ ถอยหลังมาถอย
โอ้เฮีย
อะไรวะตรงนี้
บีเยอะบีอยู่เยอะนะเว้ยเมื่อกี้เฮีย บีเราอยู่เยอะนะเว้ยเมื่อกี้ไอ้เฮียโดนได้ไงวะเนี่ย
ห่วยเอ้ย ไอ้เหี้ยบีบีแตกไอ้สัตว์
เออมันไปสแนปสู้กันเหรอไอ้เหี้ย
บีแยกบีแยกไว้เลยไม่ต้องไปสแนปยิงเลยห้องมืดเราปล่อยไปเลยก็ได้ถ้าไปสแนปอะ
เออไอ้เหี้ยเล่นแบบ
มามามาผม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 ดูเองบีอะ
เอ็กเอ็ก
ได้วะ
เดี๋ยวผมสแนปสู้กับมันนะ
เอามาไหมอ่ะ เอ็กโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูเชื่อเลย
มึงไปมึงไปช้านะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกิดฝั่งขวาวิ่งไปซ้ายกูเชื่อเลยไอ้เหี้ย
เอ็กมาเอ็กเอ็กมาเนี่ยเอ็กเออเอ็กดูตรงกลางไว้เอ็กดูตรงกลางไว้
กูสแนปเองไอ้สัตว์
มึงมึงที่ผ่านเลย
เอ็กดูตรงกลางไว้นะเอ็ก เอ็กดูกลางไว้
ว่าไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะอ๋อ
มีคนอยู่เชื่อมปะ
เชื่อมเชื่อมบีดูบีอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดูเชื่อมอยู่ ห้องนอนห้องนอนบีระวังห้องนอนนะ ห้องนอนสแนปยิงเชื่อมอยู่นะ โอเคเฮียเชื่อมมาระวัง เอกระวังเชื่อม
โอเค
เออนั่งตรงนี้นั่งไว้เออนั่งเงี้ยไว้
นั่งงี้แม่งเลย
เออนั่งดูกลาง
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอแตก
เอมาเอมารอรอรอ ไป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 ย่องไปย่องไป
ไม่ทัน
ข่วยกูดูกูดูบีเอแตกกูดูเอบีแตกไอ้สัตว์ ขวามือ
โอ้ยเหี้ย
ซ้ายมือละ
อยู่ที่วางไว้อยู่ที่วางหมดเลยพี่ อยู่ที่วางอีก
ที่วางที่วางหลังไม่มีหลังไม่มี
ที่วางหมดเลย
ไอ้เหี้ยเอ็กซ์มันชอบวิ่งมาไอ้เหี้ยมันติ่มว่ะไอ้เหี้ยเล่น
โอ้ยเฮียไปมันแตกง่ายจังเลยวะ
มันจะมันจะตีครั้งไหนวะไอ้สัตว์กูจะได้ดูไอ้เหี้ย
เกิดเกิดทางไหนก็ไปทางนั้นที่เกิดขวาก็ไปขวาที่มึงวิ่งไปซ้ายมึงคิดอะไรวะ
เอ็กดูกลางเหมือนเดิมเอ็กมานั่งดูกลางเหมือนเดิม
รับในเลยไอ้เหี้ย เล่นรับแม่งยังแพ้เลยไอ้เหี้ย
ดูไว้เอ็กดูไว้ มาแล้วมีคนเดินมาละซ้าย รอเลยเอ็กรอเลย
ใครเล่นบุญเรืองวะอ๋อไม่ใช่พวกเราอีกไอ้สัตว์เอ้ยตำแหน่งมันซ้ำ
เพิ่งออกมาเลยเอ็ก มันมามันมาอย่าเพิ่งออกมานะ
เดี๋ยวกูจะเดินยิงวะไอ้เหี้ยถ้าเสียวินเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเจ็ดคนนะเว้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจะเดินวัดละไอ้เหี้ย
เอ็กมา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  อย่า snap อย่า snap นะดูก่อนดูก่อนเช็คไว้ เอ็กเอ็กลงมาเอ็กลงมายิงเอ็กลงมายิงนี่เอ็ก
เฮ้ยเอเอมาแล้วเอมาเอ้ยบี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 
ฮะ
ใครใครเล่นธานอสเปลี่ยนไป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 ช่วยไปช่วยบีดิ
กู กูไม่เอาแล้วแล้วตอนเนี้ย
ต่างมาต่างละ
โอ้กลางไอ้เหี้ยเอ้ย
ตอนนี้กูไม่เอาอะไรแล้วไอ้สัตว์
เชื่อมบีเชื่อมบีระวังเชื่อมบีนะ
มาเยอะบีมาเยอะบีมาเยอะ โอ้กลางอีก
ไอ้เหี้ยพี่วางพี่วาง
ที่วางก็ตรงไหน
ไม่รู้เห็นที่วางตัวนึง
มันเหลือสองตัวมันเหลือสองตัว
รอรอเพื่อนกัน
รอที่มันเหลือมันเหลือมาละ
เอาเลยเพื่อนเราเพื่อน
โอ้โหห่วยเอ้ย กูเดินยิงกูเดินยิงวะนะวินหน้าไอสัตว์แพ้ก็แพ้ไปไอ้เหี้ย
กูว่าโดนที่บุญเรืองเนี่ยโดนไอ้เหี้ย กูว่าแล้ว
ไม่ไหวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวเฉยเลยรับไปแค่มาเจ็ดคนเอง
เออไอ้เหี้ยอยู่ๆก็ไม่ไหวกูก็งงว่ะ
ไม่เราเราหกคนนี่แหละไอ้เหี้ยมันมีคนที่ไม่อยู่ในทีมเราไงไอ้ไม่ได้อยู่กับพวกเราอะ ไอ้เหี้ยสองตัวนั้นอะ แต่กูเจอกันดันกลางเลยนะไอ้เหี้ยกูคาไล่สัตว์ มันนั่งออแอออแอหน้าไอ้เหี้ย
ห่วยเอ้ยแม่ง
โอ้โหแล้วที่ได้ยิงเข้าหัวกูพอดีเลย
ไอ้เหี้ยแล้วก็ออกไปสแนปพูดเท่าไหร่ก็ไม่เคยฟังไอ้เอ็กอะ
ผมได้สแนปที่ไหนล่ะ
เอ้ยขึ้นไปดิเอฟเอฟเอฟความมือเจอ
เอาไม่สแนปมันไม่โดนได้ยังไงอ่ะ
มามาขึ้นมาไอ้เหี้ยห้องห้องมือแตกแล้วห้องนอนห้องนอน
โอ้ ห้องนอนสองตัวห้องนอนสองตัวห้องนอนสองตัว
ห้องนอนห้องนอน เอาไอ้เหี้ยเอ้ยห้องนอน ห้องนอนสามตัวสามตัวเหลือสามตัวแล้ว
โอ้ เฮ้ยมึงโดนยิงฟรีขึ้นไปไอ้สัส ตายยังไงก็ตายเชื่อกูดิ
ไอ้เด็กอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
ยาวยาวกับที่วางยาวกับที่วาง
ที่วางที่วาง
ที่ยาวยาวตัวท้ายยาวตัวท้ายยาวตัวท้าย
สวยสวย ยาวยาวพี่โอ๊ตยาว ยาวพี่ยาวยาว
ไปไปเล่นที่วางกันเลยเฮ้ยเฮ้ย
ยาวผมบอกเลยยาวพี่
โอ้โห
กำลังจะวิ่งไปเลยไอ้เฮีย
เมื่อกี้พี่เดินไปกลางอ่ะ
โอ้โหมึง
พี่นึกว่ายาวกลางไง
มึงวางเป้าหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ย
อันอันอันนั้นอันนั้นมันคือกลางพี่
แม่งยิงไม่วางเป้าเลยไอ้สัตว์ควายชิบหาย
เฮีย
ไอ้เหี้ยยิงพ่อมึงเหอะยังไม่วางเป้าเลยไอ้สัตว์เห็นตัวแล้วยิง
ผมพักก่อนตอนนี้ผมเล่นไม่เอาอะไรละ
ห่วย ไปไปแยกย้ายนอน
เดี๋ยวตอนเย็น